สวัสดีครับ ผม YuriStarHunter กับเกมที่เราชมนี้ก็คือเกม <laughs> ไม่ได้เล่นนะครับ โอเค ก็จากหลายคอมเมนต์และหลายคำถามที่ผมเคยเจอในทั้ง หน้าเพจแล้วก็ ในชีวิตประจำวันว่าผมใช้โปรแกรมอะไร ตัดต่อ มันก็มีขึ้นอยู่ทุกคลิปนะว่าผมใช้โปรแกรมอะไรนะครับ ก็นี่ไงโปรแกรมนี้นะครับ ผมก็เลยมารีวิวมาให้ดูเลยว่า ใช้ยังไงนะครับ มันเป็นโปรแกรมที่อัดได้คุณภาพได้ดีมากเลยนะครับ มันชื่อว่า bandicam นะครับ ก็ลักษณะของมันก็คือเป็นโปรแกรมที่ โหลดฟรีอัดได้ดีนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นตัวที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นตัวฟรีไง มันเลยไม่สมบูรณ์ เพราะ มันจะมีลายน้ำอยู่ข้างบน มันจะมีลายน้ำที่ชื่อ www.bandicam.com ก็คือคุณเห็นปุ๊บคุณก็ไปโหลดมันมานะครับ ส่วนลักษณะการใช้งานของมันนะครับ นี่คือตัววิดีโอนะครับ ที่ผมกำลังพูดตอนนี้ก็คือ 1 นาทีละ เนี่ยเห็นไหม ไอ้ทับ 11 นั่นคือความจำสูงสุดของมันนะครับ ซึ่งเนาะ อันนี้ ตอนนี้ 8 เมกะบิตแล้ว โอเค เราจะไม่พูดอะไรมากหรอก เราจะเอาน้ำๆนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอก็คือวิดีโอที่เราจะอัดนะครับ อัดยังไง โดยตั้งค่าตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เลข 3 ก็คือปุ่มเลข 3 เป็นปุ่มเครื่องคิดเลขอะนั่นแหละ ผมใช้เลข 3 ในการกด อัดมันนะครับ ส่วนปุ่มเลข 9 นี่คือ เป็นปุ่ม ตัดนะครับ ตัดช่วงไป ทุกครั้งที่ผมจะอัด แล้วผมจะให้สัญญาณว่า โอเค ตัด อย่างนี้ นะครับ ผมจะกดปุ่ม 9 เพื่อ คลิปมันตัด อ้อ แล้ว อัพไปทางไหนอะเหรอ ก็อัพไปทางโฟลเดอร์นะครับ ก็คือการจัดเก็บของโปรแกรมอย่างอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ เป็นไง ดองมาซะเยอะเลย คุณภาพของมันก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็น คุณภาพเก่ามากเลยที่ผมยัง อันนี้ยังไม่ได้อัปเดตเลยนะ นี่จะ 2017 แล้วไม่รู้มัน bandicam นี่เขาจะ อัดได้ดีแค่ไหนนะครับ และนี่คือโฮมเพจของ bandicam นะ คุณก็สามารถไปโหลดได้นะครับ แล้วจะโหลดเป็นไฟล์แฟลชก็ได้นะครับ ได้อยู่ เสียงนะครับ ทำไงถึงจะได้เสียงของผม บางคนแบบ อัดไปแล้วไม่มีเสียงนะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ไมค์ชื่อของผมอย่างนี้เลย HD อะไรเนี่ย Impulse นะครับ เป็นชื่อไมค์ของผมที่ใส่ในหูฟัง นะครับ สามารถพูดออกมาได้นะครับ จริงๆจะใช้โปรแกรม ผมมีโปรแกรมนี้ด้วยนะ นี่โปรแกรม เปลี่ยนเสียงครับ ดัดเสียงใช้แกล้งคนนะครับ ผมมีโปรแกรมดัดเสียงด้วยนะ โอเค สำหรับ 2เสียงผสมกันก็น่าจะได้อยู่นะ เวลาเป็นแท็กเสียงอะไรเงี้ย อันนี้เป็นตั้งค่าเสียงนะครับ ตั้งค่าเสียงลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือ Mix Voice แล้วก็ Live Voice แล้วก็ Studio Mix ผมใช้ตัวนี้นะครับ จึงไม่ค่อยได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ในเกมนะครับ เวลาผมกดเอฟเฟกต์อะไรมันไม่ค่อยได้ยินอ่ะ ถึงขั้นต้องหรี่เสียงได้ดังมาก นั่นแหละ ปัญหาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้ใช้ Studio Mix นะครับ แต่จะใช้บางตอนแหละที่ผมจะต้องใช้ Studio Mix ก็คือไลฟ์เสียงผู้เล่น อย่างผมเนี่ย ไลฟ์เสียงผมเนี่ย เป็นเสียงในเกมแทนนะครับ แล้วจะเสียงไมค์คนอื่นด้วย นั่นแหละ นะครับ อันนี้บันทึกอุปกรณ์เฉพาะนะครับ อุปกรณ์รอง โอเค อันนี้บันทึกนะ อันนี้ผมไม่ใช้นะครับ เว็บแคม ใครมีกล้องส่องหน้าตัวเองก็คุณสามารถกดได้นะครับ เนี่ยกดอย่างนี้นะครับ เอาไว้ตรงไหนก็ได้ อันนี้ผมไม่มีกล้องไง ผมไม่มีหน้า แต่จริงๆผมไม่ใช้ก็ได้นะ ผมไม่อยากโชว์หนังหน้าตัวเอง โลโก้สามารถหาได้จาก คุณทำโลโก้ตระกูล PNG นะครับ ต้องใช้สกุลไฟล์ PNG เพื่อ ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้สัญลักษณ์เราไปอยู่ช่องตรงไหนก็ได้นะครับ เพิ่มโลโก้อะไรเงี้ย คุณก็เลือกเอาใส่เอาอะไรเงี้ย ประมาณนี้ครับ ส่วนลักษณะผมไม่ได้ใช้นะ ลักษณะการคลิกเมาส์ผมไม่ได้ใช้เกะกะ <laughs> อันนี้ผมใช้คุณภาพสูงมาก นะครับ ทำให้คอมบาง ก็คือบางตอนของผมแหลกมาก ก็คือโปเกมอนเนาะ พิกเซมอนโวผมจะแหลกมากเวลาผมอัด ก็คือผมใช้ คุณภาพสูงมากเลยนะครับ เนี่ย ผมกดนี่ได้กดข้ามบันทึกเลย กดข้ามบันทึกทุกอย่างนะครับ วิธีการจัดภาพที่ดีขึ้น อ๋อ เนี่ย ผม ใช้ด้วยนะครับ ใช้เฉพาะ D S S 9 นะครับ ผมมีโปรแกรมนี้อยู่ แต่ไม่รู้มันอยู่โฟลเดอร์ไหน <laughs> อยู่ในลืบไหนไม่รู้ หาไม่เจอ นะครับ อันนี้ก็ถ่ายภาพนะ บันทึกไปยัง โอเค เนี่ย อย่างนี้นะครับ หากคุณต้องการ อ๋อ โอเค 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 ไม่ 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 ผมอัดอยู่นะครับ คุณจะอัดเกมก็ต่อเมื่อคุณกดตัวนี้นะครับ คุณจะอัดเกมเลยก็ได้นะ แต่ผมยังไม่ทำหรอก ยังไม่ทดลองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะลองกด 9 นะครับ อ่ะ ให้ดูให้ชัดนะครับ ก็ อ่ะ เนี่ยประมาณนี้ผมจะนี่คือไอคอนนะครับไอคอนที่ผมใช้นะครับไอคอนลักษณะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ย เห็นไหม ผมจะหยุดเวลานะครับแล้ว รูปแบบของมันเป็นอย่างนี้ครับ นี่ ผมใช้สกุลของ AVI นะครับทำให้ภาพคมชัดได้มาก ถ้าใครใช้ MP4 นั่นไปดูในโทรศัพท์นะอันนั้นคลิปสำหรับให้โทรศัพท์ดูนะครับ อันนี้ผมสำหรับลง YouTube นะครับ คุณภาพเท่าไหร่นะครับผมใช้ประมาณ80ก็พอไม่ต้องเยอะหรอก30 frame rate นะครับ จริงๆเอา60ก็ได้นะแต่ถ้าใครคอมดีเน็ตดี ปรับให้มันตันไปเลยเป็น60เฟรมนะครับแล้วแต่ นะครับขนาด พอดีครับผมขนาดพอดีกับจอเงี้ย ปรับตามใจชอบตามใจฉันนะครับ ความถี่ประมาณผมใช้ประมาณ 44,100 ก็พอไม่ต้องเยอะครับพอดีพอดี ไม่เกินแต่เกือบจะเกินอะไร ผมใช้ประมาณนี้ช่อง เสียงที่ผมใช้ผมเป็นโมโนนะไม่ใช่สตูดิโอเดี๋ยวมันจะก้องนะครับ เวลา cast มามันจะก้องแล้วทำให้ผู้เล่นแบบโอ้ยมึงทำเสียงดังมากเลย ก็ได้นะ อันนี้ผมไม่รู้เข้ารหัสยังไงผม มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อยู่เลยเวลามันโหลดให้อะไรอย่างนี้ครับมันให้อย่างนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้สัญญาณตัด นะเห็นไหม เวลามันรีเพราะตัวโปรแกรมนี้มันใช้ได้ มันใช้อัดได้ถึง10นาทีนะเพราะถ้าถึง10นาทีปุ๊บ มันจะหยุดโดยทันทีนะครับก็คือผมไม่ได้โหลดตัวเต็มมานะครับ มันก็เลยอ่านได้แค่10นาทีนะครับโอเคมาต่อไปนะครับ ผมทำยังไงให้มัน ให้คลิปมันอยู่ได้นานขึ้นนะครับผมใช้ Format Factory นะครับ Format นะ อันนี้ต้องให้ร้านทำให้นะเพราะเนื่องจากว่าเราทำเองไม่ได้มันต้องใช้รหัสอะไรสักอย่างในการทำ ลักษณะของมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นคุณภาพของวิดีโอนะครับอันนี้คุณภาพเสียงเสียงผมไม่ต้องปรับหรอกดีอยู่แล้ว <laughs> อันนี้หน้าปกนะผมใช้ ก็ต้องใช้ Photoshop เสริมด้วยนะ นี่ผมใช้ Photoshop เสริมนะครับ อุปกรณ์ไม่ต้องอุปกรณ์เบิร์นแผ่นอะไรอย่างงี้ผมยังไม่ได้ใช้นะครับ นี่ ก็อย่างเช่น โดยการไปเข้าโฟลเดอร์นี้โฟลเดอร์ของ bandicam เลย ก็คือเอาตัวที่เราอัด ในเรื่องหนึ่งมา อัดรวม พอใส่ตรงนี้ปุ๊บก็เราก็กดตกลง พอกดตกลงเสร็จปุ๊บ ตัวนี้มันจะขึ้นใช่ป่ะ แล้วเราก็กดตรงนี้ กด format เอา อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็รอไปสักพักหนึ่งมันก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ FF on put นะครับ FF on put ก็คือ โปรแกรมนี้ ก็คือคลิปที่ถูกปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้วครับ ปรุงแต่งมาเรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ เราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ คุณภาพไฟล์นะครับ มันจะต้องปรับขนาดให้มันเล็กลงกว่านั้นนะครับ ต้องปรับไฟล์เล็กลง โดยกดตรงนี้ แล้วก็กดที่ AVI นะครับ ก็คือประมาณอย่างนี้ AVI นี่มันต้องปรับไอ้นี่ด้วยนะ 720 นะครับ 720p เพื่อคมชัด คุณภาพคมชัดแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นที่แน่นอนเลย นี่แหละ แล้วก็ใช้ตามที่โปรแกรมมัน ต้องใช้ตามโปรแกรมตัวอัดด้วยนะ ผมตั้ง 30 ตัว render ก็ 30 ตัวนี้ นี่อัตราส่วน HZ คลื่น HZ ความถี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> รหัสเข้าวิดีโอ นั่นไง ตั้งตามเหมือนเลยนะครับ อัตโนมัติ นี่ตั้งนี้ก็ได้ คุณจะตั้ง เป็น 720p ก็ได้ แต่คอมผมยังไม่แรงหรอก ผมเลยยังไม่สามารถปรับเป็น 1080p ครับ ยังปรับไม่ได้นะครับ คอมผมยังกากอยู่
ปิดประตูนั้นปั้น ห้องฟัง
ลายน้ำก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมต้องใช้กับอะไรหรือเปล่า แต่ผมไม่ใช้หรอก นะครับ นี่ไฟปลายทางครับ ผมก็ตั้งมาเรียบร้อยแล้วแหละ Input นะครับ ก็คือ คุณต้องเอาคลิปจากตัวนี้กดเพิ่มใช่ไหมแล้วเอาตัวนี้ไปใส่นะครับ จริงๆไม่มีอย่างนี้นะ ไม่มีอักษรแล้วก็1อะไรอย่างนี้ มันจะให้อย่างนี้ปุ๊บ ก็คือเวลา render ไฟล์มันจะใหญ่หน่อยนะ คุณต้องย่อไฟล์ด้วย ไอคอนตัวนี้ นะครับ กดไอคอนตัวนี้แล้วเอาคลิปที่คุณ render ไปใส่ปุ๊บ แล้วก็ render สักพักหนึ่ง ส่วน ถ้าคุณจะใส่ intro คุณก็ทำอย่างนี้อีกครั้ง คุณเอาคลิปที่คุณ ย่อไฟล์มาแล้ว แล้วเอา intro ไปใส่ในข้างบนสุดนะ ใส่ intro ไปข้างบนสุดอีกที่เหลือก็ นั่นแหละครับ ตามไปนะครับ โอเคก็ไม่ง่าย ไม่ยากหรอกครับ โปรแกรมอัดแล้วก็ตัดต่อให้มันแบบ นานขึ้น 15 นาทีก็ใช้กันได้นะ bandicam ใช้ได้ผลจริงครับ ผมมีตั้ง ร้อยสองเกือบจะ 200 กว่าคลิปแล้วที่ผมใช้โปรแกรมตัวนี้ในการอัด แล้วก็ตัดต่อใช้งานได้จริงครับ โอเคก็จบไปแล้วนะกับ การตัดต่อของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยครับ นี่ 5 นาทีแล้วเห็นไหม แล้วไปเจอกันในเกมหน้าครับ มีเกมสนุกๆน่าเล่นเยอะเลยนะครับ โอเค ไปเจอกันใหม่นะครับ